จ้า
เออ ใครเฮียนนี่บ่สามารถสิมานั่ง
บ่แล้วคุณอาจารย์นี่
เออ เพราะฉะนั้นไห้น้ำกิ๊ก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 แห่งมามานั่งเฝ้า
สงสารนะโอ้
แต่ยานแล้วออกมานั่งไห้น้ำนี่ล่ะก็สิบ่เฝ้า
สงสารสัตว์
เอาใส่กระเป๋าไว้น้องจัน
ปีก็มาไป
เอามาให้ใส่กระเป๋า
จนว่าได้ลูกเขยติ
นี่แหละลูกเขยอ่ะ
ใช่
ผู้ตายเนี่ยเนี่ยลูกสาว
บ่แม่นที่ว่าได้ลูกเขยแม่ผู้ตาย
ผัวนั่นจอยลูกสาวมัน
โอ้ติ
เออ
ได้ได้สามีทางไหน
บ้านเฮานี่ล่ะลูก
ลูกแม่สี
พ่อพัดแม่พัดนั่นล่ะ
บ้านผู้นี้ไหม
นั่นล่ะนะ
ได้ได้
คนบ้านเฮา
อ๋อ
เขาไปพากันไปเฮ็ด
แต่ว่าคนนี่
บัดนั้นบัดนั้นบัดว่าลูกแต่ยายสีตายเหรอ
ว่า
ว่า
พ่อเฒ่ามันนะ
เออ
ก็บอกมันเบิด
ไปไปไปมามาว่าพ่อเฒ่าบัดพ่อเฒ่าตายบัดมันว่าลูกเฒ่ายายสีตายว่าซั่นว่า
พ่อเฒ่าลูกชาย
อายุหน่อยๆยังไม่ตายไว้แท้พะนะว่าโอ้
นี่ล่ะ
ผู้ใดก็ว่าจังซั่นล่ะ
ได้ก็ว่าได้ยังสั่น
โอ้ผู้ใดก็ว่าแต่ทิดโปกตายติ
เออ
ผู้ใดก็บอกเบิดบ้าน
บ่ว่าลูกเขย
อืม
บ่ว่าพ่อเฒ่าเด้ว่าลูกเขยมันตาย
ดูคือพ่อเฒ่าว่าล่ะลูกเคย
ฮะไปลานล่างกี่ทิศไปในผู้ลูกง่ายๆก็ละลูก
มาหมดทุกคน
จังว่าล่ะ มีแค่หลาย ยศนิดยศนิดพอ
อันหาเขาแล้วแล้ว
ถอดเกิบนะ
ขึ้นเพิ่นนั่นล่ะ
เออสั่นก็ได้ครับเออเห็นสั่นก็ได้
อ่า
เนี่ยเออ
สิไปเสียเงินเนี่ยเพิ่น
เสียตัวขันซื้อไปแทนเพิ่นเบาเด้ขันบ่ให้ขันบ่ให้เพิ่นซื้อเองอยู่น้ำหลวงปู่ในนั้นเพิ่นเอาร้อยหนึงอันใดก็ร้อยเลย
แก้วแตก
แก้วแตกก็ร้อย
บ่
เอาร้อยทุกอย่างขันขอให้หาย
งานปูบ่หันเสียบ่หน่อย
อ่ะให้แหลมล่างก่อนนะข้างล่าง
หาย่างอะหาร้อยติ
แม่นแก้วก็ร้อยหยังร้อยขันเฮาซื้อไปเพิ่นว่าบ่คือของเพิ่นเพิ่นบ่เอา
ให้รักษา
เพิ่นให้รักษาง่าย
บ่เคยเห็นหน้าเกือบพุ่น
ๆบ่บ่มีผู้เห็นบ่อยู่
แต่เราเราก็อาจจะเห็นผู้ละหลวงพ่ออยู่คนละคู่มาวัด
มาอยู่
แต่ว่าเห็นเห็นบักชุดเหลืองมันคือเอาไปมาบักใดคือมีลูกน้อยจังได๋นี่วะลูกน้อยผู้นี้วะ
ค่ะ
อัน
เออ
ฟังกันร้อนก็มาเนี่ยกันร้อนก็มาบัดนี้ไอ้นี่มากฐินนี่มาหยังเนี่ยไอ้ลูกชายหลาที่มาเรียนแบบที่บ่ทันนั่นก็มากันนี่ก็บ่กี่เดือนเนี่ยมาหมดเนี่ย
มันเป็นมาละ
จ้าวังกันร้อนมาเนี่ยแห่กันร้อนพากันไปแห่กับอาแหม่มอยู่จนว่ามาทอดมาถวาย
เอาพรรษา
จ้าที่ที่กันร้อนนั่นน่ะ เขามา
บ่เคยเห็นจักเทื่อก็เลยบ่มึงเอามาคือจังโครงสร้างคือพญาหินแท้ซั่น
เออนี่ลูกชายหลา
อายุจักปีล่ะ
อานังลงลูก
ผมอะครับ
เออ
สี่สี่สิบสองครับ
อาซีแล้ววะ
ครับ
ไล่ๆกันบ่
พี่ผ่านแล้ว
ปีที่มาเนี่ยปีนี้จับเงินมาอยู่ด้วยที่ที่มา
เออ
สุดๆเลย
เออ ฟัง
ที่เก่าเหรอคะ
ที่เก่าก็ระมัดระวัง
เจ็ดสิบสอง
เงินได้บ่เหลือ
เจ็ดสิบสองเนี่ย
สี่สิบสี่เหรอจ๊ะ
ออกมาสี่สิบสี่มันสิขึ้นเลขคู่มันก็สิดีอยู่ดอก
อันอัน
ตาม
เด้อเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
แม่มานั่งพัก
ข้ามเพิ่นไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความบังเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตวานิรุชันติบังเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เตสังวูปสโมสุโค ความก็ไปดับซึ่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นสุข สาเพสตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายตายอยู่บัดนี้ก็มี มาริงสุจามริสาเล ตายแล้วก็มียังจะตายก็มี ตาเทวะหังมริสามีเราก็จะตายอย่างนี้เหมือนกัน นัตถิเมตสังสโยความสงสัยในเรื่องตายของเรานี้ไม่มี เอาเงินมาใส่